Please hang up and try again.
Snorkeling Site ไปดำเอง คลิปนี้มาแนะนำเกาะอุเส็น เกาะอุเส็นเป็นเกาะเล็กๆ อีกเกาะหนึ่งที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของเกาะหลีเป๊ะ โดยเกาะอุเส็นอยู่ปลายสุดของฝั่งทิศใต้ของหาดซันไลท์ ถ้านับตามตำแหน่งรีสอร์ทบนเกาะหลีเป๊ะ ก็ต้องบอกว่าอยู่ตรงหน้าของ Serendipity Resort พอดี เกาะอุเส็นไม่มีชายหาดไม่เหมาะที่จะขึ้นเกาะ วิธีการไปดำน้ำที่เกาะอุเส็นที่ง่ายที่สุดก็คือ เริ่มจากหาดที่ตรงหน้าเทนมูนซึ่งติดกับ Serendipity Resort เป็นหาดเล็กๆ วิธีการก็เริ่มจากเดินลงจากหน้าหาดเทนมูน มุ่งตรงไปยังเกาะอุเส็นตีขาไปเรื่อยๆครับ ระหว่างทางก็จะได้สัมผัสถึงกระแสน้ำแล้วก็ทิศทางการไหลของน้ำว่ามีความแรงแค่ไหน สามารถจะดำรอบเกาะได้ไหม เมื่อมาถึงเกาะอุเส็นแล้วทิศทางที่จะแนะนำก็คือให้ซ้ายมือเป็นเกาะอุเส็นก็คือเริ่มดำวนซ้ายนะครับ โดยดำบริเวณทางฝั่งทิศใต้ของเกาะก่อน โซนด้านนี้จะมีความลาดชันของระดับน้ำลงสู่ร่องน้ำลึก มักจะพบเจอฝูงปลานกแก้ว อยู่ตามกอปะการังเป็นประจำ หากใครที่ไม่กลัวระดับน้ำลึกสามารถจะตีขาไปตรงระดับที่เป็นไหล่ จุดนี้มักจะเจอปลาทำเป็ด ซึ่งเป็นปลาที่มีลักษณะคล้ายกับปลากระทุงเหว แต่ชอบจะอาศัยอยู่ใกล้กับพื้นทะเลมากกว่า ลักษณะสีสันก็จะคล้ายๆกับกระทุงเหวครับ สวยดี และจะเห็นปะการังอ่อน ซ่อนอยู่ตามขอบของปะการังโขดและก้อนหิน บางวันก็เจอหนวดขาวๆของเจ้ากุ้งมังกรโผล่มาให้เห็น ถัดไปที่จะชวนให้ดูก็คือกระปังหาต้นสนครับ ที่จะโบกสะบัดไปกับกระแสน้ำเมื่อมาสุดขอบของฝั่งใต้ แนะนำให้พาตัวเองเข้าใกล้ตัวเกาะ เพื่อชิดเกาะให้มากที่สุด เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่เป็นหน้าผามีระดับกระแสน้ำเชี่ยวนะครับ การตัดผ่านส่วนตะวันออกของเกาะเป็นส่วนที่แคบ ฝั่งโซนเหนือก็จะพบกับกระแสน้ำนิ่งนะครับ และก็มีฝูงปลาเล็กๆที่จะอาศัยหลบซ่อนแนวคลื่นอยู่ตาม ใกล้ๆเกาะนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถจะ ดำชมฝูงปลาเล็กๆได้เลย โซนนี้ไม่อันตรายแล้วครับ ช่วงเวลาที่ควรไป คือช่วงเวลาหัวน้ำขึ้นหรือน้ำตาย และ จุดนี้ไม่แนะนำให้ไปดำน้ำคนเดียวนะครับ เนื่องจาก มีกระแสน้ำเชี่ยว ถูกใจก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ